Part สองเรื่องราวสุดหลอนของผีจากอินโดนีเซีย ถ้าเกิดใครยังไม่ดู part หนึ่งกดกลับไปดูก่อนนะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบฟังเรื่องน่ากลัว กดข้ามเลย พอถึงบ้านเธอได้รีบเปิดประตูและตะโกนหาแม่ แม่มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ตามหนูอยู่ในป่า มันถูกพันด้วยผ้าสีขาวแล้วเหมือนกับว่ามันตายแล้ว แต่แม่ของเธอกลับยิ้มอย่างดีใจแล้วถามว่าได้กอดมันไหม เด็กสาวได้ตกใจกับสิ่งที่แม่พูดออกมา เราได้ตอบไปว่าใครจะไปกอดมันล่ะ แค่จับหนูยังไม่กล้าจับมันเลย ใครจะไปอยากเจอมันอีก แม่บอกว่าเธอโชคดีมากเลยนะที่ได้เจอโพชอง แม่ได้อธิบายต่อว่าในการฝังศพของคนมุสลิมนั้น ศพจะถูกพันด้วยผ้าห่อศพสีขาว และมัดใน สาม จุด หลังจาก สี่สิบ วันจะนำผ้าออก และวิญญาณก็จะได้รับอิสระ แต่หากมันไม่ได้ถูกแกะเชือกนั้น ร่างมันก็จะตามหามนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ และจะไม่เลิกตาม จนกว่าจะถูกแกะผ้าออกได้ แล้วแม่ก็ได้พูดด้วยความดีใจต่อว่า ถ้าเกิดมันตามเธอ เธอต้องกอดมันอย่างแน่น แล้วมันจะนำความมั่งคั่งและโชคดีให้กับครอบครัว ลูกไม่อยากให้บ้านเรารวยเหรอ แต่เด็กสาวก็ได้พูดด้วยความกลัวต่อว่า หนูไม่อยากจับมัน แต่แล้วก็มีเสียงนี้ที่ประตู มาต่อ part สามนะ